สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ท้ายเกาะอุทยานเกาะลันตานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งข้างล่างก็จะมีทะเลนะ ถ้าใครอยากเล่นน้ำก็สามารถเล่นได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูมุม 360 องศากันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขากันค่ะ ระหว่างทางขึ้นเขานะคะ มันก็จะชันหน่อยเนาะ ทุกคนก็เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่งั้นก็ อาจจะสไลเดอร์ได้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังขึ้นไปแล้ว ดูจากข้างล่างก็คือไม่ค่อยไกลนะคะ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปดูว่า มันไกลหรือเปล่าหรือยังไง แต่ตอนนี้ก็ เริ่มหอบแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน สวยไหม นี่เลย พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า พื้นที่กองทัพเรือนะคะ นี่เลย ยังไม่ถึงจุด ข้างบนนะคะ แวะก่อนเหนื่อย ก็ เดินมาได้สักพักแล้วค่ะ ก็แอบเหนื่อยเนาะ แต่ขึ้นไปข้างบนวิวน่าจะสวยนะคะ เดี๋ยวยังไง ตามขึ้นไปถึงข้างบนเลยดีกว่าเนาะ ไม่ไหวละ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย คือสวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูมุม 360 เลยนะ ตรงนี้จะเป็นหอคอยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะคะ ว่าข้างบนหอคอยวิวจะประมาณไหนเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะ พาขึ้นไปจุดชมวิวนะคะ นี่เราก็ ขึ้นมาแล้วนะคะ1เปาะ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนค่ะทุกคน นี่นะคะ โห เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะคะ ค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะ ปกติไม่ได้เป็นคนกลัวความสูงนะคะ แต่ตอนนี้คือเหงื่อแตกแล้วก็ มือไม้สั่นนะคะทุกคน ขอโทษด้วย นี่ก็จะเป็น บรรยากาศ ข้างบนนะคะ เดี๋ยวถ่ายวิวรอบๆให้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะเดินไป รอบๆนะคะ นี่เลย ถ้ากล้องสั่นทุกคนอย่าตกใจนะคะ มือสั่นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ขาสั่นด้วยค่ะทุกคน เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะทุกคน ถึงแล้ว เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ ตอนลงจะยังไงนะคะ ยังไงก็ฝาก ทุกคนติดตามด้วยนะคะ คิมเบอร์รี่หนีเที่ยวนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะหนีเที่ยวไปไหน เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวสวยๆ ฝากให้ด้วยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย
ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น
Can I stay with you for the rest of my life? I want you each time I open up my eyes. All I want is you laying next to me in starlight. A million times your lips pressed to mine. Only us for as long as time.